แจ่วเพลี้ยใส่บีขมอ่ำล่ำ แซ่บหลายพี่น้อง มาเด้อ มากินนำกัน ดอกข่าเนี่ยของแซ่บของมักพี่น้อง เข้ากัน เข้ากัน ฟิน ย่านเขาเบิดติ๊บอยู่ สวัสดีครับ ครัวชัวร์แนมาอีกแล้วครับ มื้อนี้ครับ มื้อนี้มีเพลี้ยเนี่ย เสือสะดุ้งไฟพี่น้อง <laughs> มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนอื่นก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครัวชัวร์แนให้ด้วยนะครับเด้อ ทางเพจ Facebook และ YouTube นะครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจกันเนาะครับเนาะ มา บ่อะไรอย่าห่างมื้อนี้ครับ ก่อนสิกินก็ขอจวดก่อนนะครับเด้อ กะขาข้าวพี่น้อง มีข้าวเหนียวคือเก่าครับพี่น้อง เป็นแจ่วเพลี้ยขมๆ แล้วเป็นตาแซ่บ จ้ำ เอาเสือร้องไห้จะเป็นอันนี้แข็งๆ นะครับ บ่แม่นมันนะครับ ผักก็มาแปดส่วนคือเก่า ผักหูเสือ ดอกข่า ครับ แซ่บหลายพี่น้องเด้อ ผักคาวทอง ผักตาว กาวทอง คาวทอง แซ่บหลายพี่น้อง เสือสะดุ้งไฟ เป็นแบบมีเดียมแรครับ เอาสะดุ้งไฟประดาษไฟ เนาะ ต่อ ครับ ของมักแล้วสะตอกับลูกเนียงทางใต้ สมัยเรียนรามมีหมู่ทางใต้ มีหมู่คนใต้เนาะ ตอนแรกกินบ่เป็นนะครับ พอได้กินแล้วก็แซ่บ แจ่วเพลี้ยใส่บีขมอ่ำล่ำ แซ่บหลายพี่น้อง มาเด้อ มากินกัน หอมรวม คักหลาย สุดยอด คนนั้นน่ะพี่น้อง ผักหูเสือนี่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะครับเด้อ ครับ สุดยอดเลยนะ หน่อข่าเนี่ยของแซ่บของมักพี่น้อง เข้ากัน เข้ากัน แซ่บหลาย ฟิน พริก ไผบ่กินเนื้อขออภัยหลายเด้อครับเด้อ ไผบ่กินเนื้อกินดิบก็ได้ <coughs> แต่กี้ผมก็บ่กินมาเป็น 20 ปีพุ้นละ พอกลับมาอยู่บ้านน่ะเพิ่นกินก็ได้แบบ เอาไปเอามาได้กินนำเพิ่นซ้ำ ครับ เด้อ อ่ะ พี่น้องบัดนี้ มา ค่ะ แซ่บ ย่านเขาเบิดติบอยู่ สุดยอด ของหวาน <laughs> บิ๊ก ของมัก ยอดเลยพี่น้องเอ้ย น้ำจิ้มแจ่วเพี้ยใส่บีฉ่ำๆ โอ้ย สุดยอด โอ้ นะ นะ ของชอบเลยครับ หอม สุดยอด อร่อยมาก คันมีหมู่มานั่งกินนำเนี่ย โอ้ สิแซ่บ มีคนคุย มีคนหยังเนาะพี่น้องเนาะ เนาะ ครับแล้ว กินกับป่นนั่นเนาะครับ แบบว่าผักกาดหิน ผักกาด จบเนาะ แบบผัก แบบมะเขือเปราะ ครับ สุดยอดเท่านั้น ความอร่อยของพี่เสือ คนขายเพิ่นว่าเอาสะตอมาจากเมืองทางใต้ว่าซั่น แซ่บอีหลี ตึงพอดีพอดีเลย บ่ขม กินทั้งเปลือกยังบ่ขมเลยพี่น้อง แซ่บหลาย เป็นยาต้านพวกความดัน พวกเบาหวาน ไผกินได้กินนะครับ สมุนไพรบ้านเฮาเนี่ยเป็นยาเบิด พวกผักเนี่ยเป็นยาอีหลี ดีต่อร่างกาย หันมากินผักบ้านๆ เฮาเนี่ย ดีที่สุด ผักที่บ่ได้ใส่สารเคมีพี่น้อง แซ่บ สุดยอด หั่นก่อน ครับ พี่เสือ พี่เสือ โอ้ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมากินซุ่มกันเด้ พริกมันนี่บ่ค่อยเผ็ด มันอ่อนหมดแล้วพี่น้อง ผักติ้วสะระแหน่ บ่อยากสิบอก ความแซ่บ แซ่บเลย แซ่บหลาย มีเดียมแร อร่อยมากๆ สุดยอด กินกับป่นซุปหน่อไม้ โอ้ สุดยอดเลยพี่น้อง ราคา คุยกับทำ แซ่บเลย กินไปกินมาพี่น้องเอ้ย ขอจวดอีกคำหนึ่ง คาว คาว ย่านคาวดีเบิด เดี๋ยวนะ อู้ อันนี้น้ำอะไรครับ น้ำองุ่น <laughs> มาเด้อพี่น้องเด้อ ไปจวดนำกัน โอ้ย โอ้ย แสบตุนตาเลยพี่น้อง <laughs> บ่เหลียวหัวเด้อครับพี่น้องเด้อ อย่าถือสาเด้อครับ กินได้เท่าที่กินได้เนาะครับเนาะพี่น้อง ครับ หลายครับ ครับ ข้าวสิเบิดพี่น้อง คันเปิดเอาไว้ คันบ่ปิดพี่น้องเพิ่นก็สิว่า อัน แฟนรักมีกอกมีกิ๊กแล้วบัดนี้ <laughs> ปิดเอาไว้ก่อน อีกคำหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ซ้ำท้าย อันนี้เหลือไว้ตากล้องเพิ่น ตากล้องเพิ่นว่า โอ้ย เป็นตาแซ่บเด้ <laughs> ตากล้องน้ำลายไหลแล้วพี่น้อง <laughs> โอ้ย แซ่บอีหลี แซ่บสุดๆ เลย อ่ะ มื้อนี้ก็พอส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ คันบ่สุภาพจั่งใดก็ขออภัยหลายๆ เด้อครับเด้อ อย่าลืมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องครัวชัวร์แน่ในเพจ Facebook และ YouTube นำเลยนะครับพี่น้องเด้อ มื้อนี้ขอตัวไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ มื้อหน้าพบกันใหม่ครับ บ๊ายบาย <laughs>